สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นหมวกกันน็อกนะครับผมนะครับ ของ Index นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโมเดล CR-1 นะครับซึ่งเป็นหมวกสไตล์วินเทจนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้องานจะเป็นยังไงแล้วก็ลักษณะตัวนวมตัวอะไรจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีขาวเบอร์ L นะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ พอเราแกะออกมานะครับเราก็จะเห็นในส่วนของถุงนะเขาจะแถมถุงใส่หมวกมาให้นะครับ แกะออกมานะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกหุ้มให้อีกทีนึงนะครับนี่อันนี้เป็นตัวเนื้องานนะ เนี่ยครับมันก็จะมีแบบว่าเอกลักษณ์แบบว่าหรือว่าเป็นกลิ่นอายของวินเทจนะเนี่ยมันก็จะมีแบบกระดุมมีอะไรให้นะครับตัวนี้สามารถปลดได้นะครับเนี่ยปลดออกมาได้นะครับน่าจะเอาไว้เกี่ยวหมวกเกี่ยวอะไรได้นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ เนี่ยนะครับก็กดเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศข้างหลังตรงนี้2รูนะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมมันจะเป็นรูระบายอากาศนะครับข้างหน้านะครับก็จะมีรูเหมือนกันนะครับเป็นรูที่เอาไว้ให้ลมเข้านะครับผมนะครับ นี่ ข้างๆก็จะเขียนว่า CR-1 นะครับเป็นรุ่นมันเลยนะสีสวยทีเดียวนะครับ นี่ครับสีสวยเลยนะเป็นสีขาวมุกนะครับเห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวนวมนะครับนวมเนี่ยสามารถจะถอดซักได้นะครับ นี่ครับมันจะมีเนี่ยครับมันจะมีล็อกนะเนี่ย ตัวนวมสามารถถอดออกมาแล้วก็ซักได้นะครับผมนะครับสองข้างเลยนะสามารถถอดแล้วก็ประกบเข้าไปได้แบบเดิมนะครับ ถอดได้หมดนะครับตัวนวมข้างในอะไรก็ถอดได้หมดเลยนะแล้วก็ลักษณะของนวมค่อนข้างที่จะฟูทีเดียวนะเพราะว่าอันเนี้ยยังไม่ถูกใช้งานนะครับผมนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนะ ตรงนี้ครับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆเป็นหนังสังเคราะห์นะครับเป็น PVC เนาะเนี่ยครับ หมวกตัวนี้สามารถรองรับแว่นตานะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวที่เหมือนเอาไว้ล็อก ไม่ให้แว่นมันขยับอะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนยางแบบเหนียวเหนียวหนืดๆนิดนึงครับเวลาใส่แว่นนะครับกันแว่นหลุดได้นะครับเนี่ย มีให้ทั้งสองข้างเลยนะตรงนี้ก็มีนะครับข้างในกล้องนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะมันจะมีอยู่ตรงนี้นิดนึงครับเนี่ยจะได้ยินเสียงมือถูนะครับ นี่ครับอันนี้คือใส่แว่นได้นะครับแล้วก็ภายในตัวหน้าหมวกยังมีชิวที่ซ่อนอยู่นะครับนี่เป็นชิวข้างหน้าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เป็นชิวแบบนี้นะครับโคตรเท่นะครับ นี่ครับ แล้วก็เก็บได้นะครับเก็บก็เป็นวินเทจแบบนี้เลยนะครับเวลาเราขับขี่นะเจอลมแล้วก็พับลงมานะครับแบบนี้ นะครับก็อยู่ในท่านี้แต่นี่คือผมเป็นผู้ชายผมลองสวมเมื่อกี้นะก็ค่อนข้างที่จะฟิตมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนที่จะซื้อรุ่นนี้นะถ้าเป็นผู้ชายก็แนะนำให้เป็น XL ไปเลยนะครับผมนะครับเพราะว่าอันนี้ผมสั่งให้กับคุณแม่นะเอาไว้นั่งไปด้วยกันนะครับนี่ก็เลยเห็นว่ามันสวยดีนะเอามารีวิวให้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายให้ดูอะไรใกล้ๆอีกทีนึงนะครับผมอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดแบบชัดๆให้ดูอีกทีนะครับอันนี้เป็น ลักษณะของตัวล็อกสายของเขานะครับ แข็งแรงทีเดียวนะครับ เวลาปลดก็คือดึงแบบนี้แล้วก็ปลดปกตินะครับ นะครับ ก็จะมีตัวนี้เอาไว้กาดบังไม่ให้มันโดนแก้มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีที่ผมบอกก็คือเป็นสำหรับโดนก้านแว่นตาแล้วมันจะแบบเหมือนการแว่นหลุดนะครับ เนี่ยมีทั้งสองด้านนะครับ มีทั้งสองด้านเลยนะเห็นไหม ตรงนี้ก็มีนะครับนี่นะครับ แล้วก็ภายในนวมหมวกจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะฟูหนาเลยนะเห็นไหม นะครับ คือนี้มันยังไม่ใส่แหละ แต่ว่าคืองานดีเลยนะครับ อันนี้ข้างในนะ ข้างในก็จะแบบ กลวงๆนะครับ เผื่อเวลาลมผ่านอะไรมันก็ไม่ร้อนเนาะใส่แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ เนี่ยจะมีรูระบายลมอยู่นะครับ อยู่ข้างในหมวกนะ เนี่ยจะมีอยู่รอบๆเลยนะครับ ผมนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ข้างในว่าเนี่ยครับ Asia Fit นะครับ ก็คือเป็นไซส์ของบ้านเรานะประเทศไทยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับนวมตรงนี้ก็ถอดได้นะครับ มันจะมีกระดุมอยู่นี้เห็นไหมนะครับ ก็ปิดเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าถอดนวมใหญ่นี้ก็ให้เราไขน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงนวมออกมาซักได้นะครับ ผม นะครับ ให้ดูนวมใกล้ๆนะ งานมันดีนะ ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยงานแบบธรรมดาพอมาจับดูเฮ้ยงานมันดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นหน้าหมวกที่ผมบอก ถ้าเราเลื่อนลงมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ โคตรเท่นะครับ เนี่ยรูระบายอากาศนะครับ มีทั้งหมด4รูนะ มีข้างหลังด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูรายละเอียดรอบๆหมวกนะครับ แล้วก็มันจะมีของแถมให้นะ มันจะเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมตัดให้ดู เนี่ยอันนี้ในถุงนะที่ผมแกะมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็จะมีเดี๋ยวผมให้ดูนะมันแถมอะไรมั่งอันนี้ก็เป็นของที่อยู่ในถุงนะที่ผมแกะออกมานะครับ มันจะเป็นเหมือนกับผ้าโพกหัวเนี่ย มันจะมีบอกวิธีบอกใส่อยู่นะครับพันคอโพกหัวนะครับ พันข้อมือหรือว่าจะเอาไว้ นะครับ ผูกกับหัวที่เอาเวลาไว้คลุมหัวครับคลุมผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนใส่หมวกนะครับ เนี่ยเขาแถมมาให้ด้วยอันหนึ่งก็อุปกรณ์มีให้ประมาณนี้นะครับ ผมนะครับ ครับวันนี้ก็รีวิวคร่าวๆให้ชมนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะหวังว่าพี่เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังหาข้อมูลสำหรับหมวกรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองมาดูคลิปผมเป็น guideline ได้นะครับวันนี้ผมถ่ายให้ดูนะเนี่ยละเอียดทีเดียวสวยเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ครับโอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย